โอเคครับผมเราอยู่ที่ Spooky Wood นะครับ ไม่รู้เป็นป่าอะไรนะครับ Today วันนี้ คุณและเพื่อนๆของคุณจะมาใช้เวลาที่แสนวิเศษสำรวจป่านะครับผม โอ้ พยายามหาไอเทมที่มีประโยชน์ในป่านะครับไหนดูซิ เอาติด เอาไหนอะ รออะไรแล้วเดี๋ยวมันจะมืดนะ เอามันจะมืดเร็วกว่าที่คุณจะรู้อีกเอา ไปไม่ได้เนี่ยเฮ้ย โอเคโอเคโอเคไหนมีอะไรบ้างครับรีบหาของเร็ว เฮ้ยนั่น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 อะไรครับ นี่อะไรน้ำเหรอเนี่ย โอ้ คือหินโอ้โห มีประโยชน์สุดครับ เฮ้ยนั่นไงนั่นไงเจอแล้วเว้ย คืออะไรอะ lake cave น้ำถ้ำแคมป์อันนี้คือ เฮ้ย bandage ได้ bandage ให้ทุกคน นะครับตอนนี้นะครับเราอันนี้คืออะไรครับ เหมือนหินอะไรบางอย่างนะครับ ช่างมันเอาเป็นว่าเราจะไม่สนใจมันนะครับคุณผู้ชมครับ โอเคครับคุณผู้ชม เดี๋ยวนะไม่มีอะไรเลยเฮ้ย เป็นไปได้ไง ก็เดินดูอีกสักหน่อยนะครับคุณผู้ชม ผมว่ามันต้องมีของดีเว้ย นี่หินนี่อีกแล้วหินอะไรเนี่ย เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยกระต๊อบไม้เหรอ เฮ้ยคุณผู้ชมมันมีกระต๊อบอะไรไม่รู้ตรงนี้ด้วยครับทุกคนเพื่อนเฮ้ยมีค้อน เฮ้ยใครเอาค้อนไว้ข้างในนั่นอันนี้อะไรครับ camping trip อ้าวผิดพลาดเกิดว่า ครอบครัวอ้าวอัดเอา ครอบครัวทั้งห้าเอา ไป camping campground and we report missing หายเหรอ หลังจากที่ไม่กลับมา โฮล็อกชาเป็นเวลาสักพัก Four of the family member were found โอ้ ตายหมดเลยทั้งสี่คน but their son is still missing ลูกชายยังหายอยู่ is big โอ้ ตอนคืนแล้วครับทุกคน เอาทำไมเพื่อนไปอยู่ข้างบนนั้น โอ้ยมืดมืดโอ้ยแย่แล้ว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 อ้าว Sit back relax and tell story by the campfire นะครับ เขาบอกว่าให้เราไปนั่ง relax แล้วก็เล่าเรื่องนะครับผมคุณผู้ชมครับ และอันนี้ใครเนี่ย น่ากลัวมากครับคุณผู้ชมทุกคน นั่งดิเฮ้ย นิด ทำไมนายไม่นั่งมานั่งเร็วเพื่อนอันนี้อะไรอุ้ย รันเอารันไหน เอาไหนรันไปไหน เอารันอะไร ตึงโอ้โหเพลงเล้าหรือมาก อันนี้มาถูกใช่ไหมเพื่อนไม่ใช่พาเราไปตายนะเว้ย อุ้ยเพื่อนเก่งมาก What was that thing นั่นอ่ะไม่รู้เหมือนกันครับผมยังไม่เห็นอะไรเลย <laughs> คืออะไรผมยังไม่รู้เลย ก็ไม่เห็นอะไรเลยจะรู้ได้ไงว่ามีอะไร มันใครเป็น นูบี้นี่ เอาฝนตก Into the tent or seek shelter เอา ต้องไปที่เต็นท์หรือหาที่หลบ นี่ไงที่หลบ นี่แหละครับที่หลบของผม ถ้าใครมันเอาไฟไว้ในถ้ำเนี่ยอยากรู้เหลือเกิน อยากคุณผู้ชมว่ามันจะมีตัวอะไรมา หาเราได้ไหมเพราะเราอยู่ข้างบนนี้ ผมบอกเลยว่าข้างบนเนี่ย เป็นจุดที่ดีนะผมว่าดีมากอ้าวหล่น โอเค บายบาย แต่ละคนมันอะไรกัน ฝึกภาษาอังกฤษ U A B C D E F G U die เฮ้ย แกตาย นายตายใคร ตายครับ ตายเฮ้ยเพื่อน หาต้องไปหาอะไร เอ้ย เรือรถ มันต้องมีร่มใช่ไหมเนี่ยเอา วิวหน้าพี่ขาวิว คืออะไรกันครับ คืออะไรครับคุณผู้ชม วิพระอาทิตย์กำลังขึ้นครับ เอาเลยฝนจะต้องหยุดแน่ๆเลยครับคุณผู้ชมผมมั่นใจครับอุ้ยเกือบไปแล้ว โอ้ไม่นะเต็นท์เราพังอ่ะนี่ เต็นท์มีตั้งหลายเต็นท์แบ่งกันก็ได้เพื่อนอันนั้นอะไรอ่ะ พวกเราอยู่ในเต็นท์เดียวกันไม่ไหวหรอกต้องไปหาที่หลบ ในถ้ำวันนี้แล้วล่ะเอา โอ้โหเต็นท์เท่าบ้านเลยเพื่อนอยู่ได้ เต็นท์ใหญ่มากมันจะอยู่ไม่ได้เอา ทำอะไร อันนั้นคืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร เดี๋ยวขอแวะดูหน่อย ที่เพื่อนกระโดดตอนแรกใช่ไหมมัน เฮ้ย โดดไม่ถึง มาแล้วครับ เฮ้ย สวัสดี ฉัน park ranger แดเนียล ผมเป็นเขาเรียกว่าอะไร คนที่แบบดูอะดู park สวน ไม่ใช่สวนดูป่า เราเชื่อว่ามีหมี เอ้า อ่านไม่ทัน วีแพนระวังกับดักเอาไว้สำหรับหมี โอ้ตกกลางคืน ระวังด้วยแหละ น่าจะปลอดภัยคืออยู่ในเขต camping อู้นี่กับดักหมี ผมเหยียบไม่เป็นไรเลยครับคุณผู้ชม หมีมาล่ากวางเหรอครับ แล้วทำไมเรียกคนนึงคือใครอะ เอ้าเงียบ เฮ้ยนายเป็นใครเพื่อนอย่างเงียบดิ เงียบสงสัยไม่ชัด โอเคครับ มันก็ต้องเดินเล่นกันต่อนะครับ รอให้มันมืด ใช่ไหม ตาไตไตไต เฮ้ย หรือมันต้องขึ้นต้นไม้ต้นนี้ครับ ผมว่าใช่ อะ <laughs> มันโดดไม่ได้เพื่อน อย่าไปโดดเลย มันโดนหลอก พวกนายโดนหลอก นี่อะไรอ่ะ อ๋อไอ้ตะกร้า นี่อะไรอ่ะ อุ้ยกำลังจะมืดแล้ว เอ้า เร็วจังอะเพื่อน นี่คือ ตะกร้ามันหยิบ อ่ะ เดี๋ยวมืด เดี๋ยวไม่มีไฟ เฮ้ย เอา คุณตัดสินใจมาหลบอยู่ในถ้ำคืนนี้ มันไม่มีที่ว่างให้ทุกคนในเต็นท์นั้น โห แล้ววันนี้ก็เป็นแบบว่าคืนที่ลมพายุแรงด้วยครับผม บัตร แต่อะไรครับ แต่อะไรเลยเฮ้ย จากนั้นคุณก็นึกขึ้นได้ว่าลืมปิกนิก basket at the camp ลืมตะกร้าปิกนิก <laughs> คุณต้องส่งใครสักคนหนึ่งหรือว่ารวมทีมกันเพื่อไปเอาตะกร้าปิกนิก เอาอดกินข้าวเฉย อะไรกันเนี่ย โอ้โห ไปเลยนาย นายไปเลย นายไป เอ โกโก้ นั่นแหละ go together Everyone everyone go เอา เราตะกร้ากลับมาได้ไงขอบคุณมากเพื่อน เอา ตอนนี้เราก็มากินแซนด์วิชแสนอร่อยกันเถอะขอบคุณโอ้โห ยำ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  ยำยำยำ โหอร่อยดูดีครับแซนด์วิชที่ดีที่สุด มันคือแซนเอา มันบังมันคือแซนด์วิชเอาเดี๋ยวยังพูดไม่ทันจบ ทุกคน Find until you find out sandwich has been เอามียาพิษเอาใครมันวางยาพิษวะ เอ้ยอะไรอะ เฮ้ยเพื่อน <laughs> ซ้ำ no <laughs> no ไม่นะเพื่อนโดนใครวางยาพิษในแซนด์วิช คนร้ายอยู่ในหมู่พวกเรา Your browser ของคุณ ไอ้แย่แกแกแง เอ้า พายุมันทำให้หินถล่มเอ้าอะไรเนี่ย โหซวยเกินชีวิต คุณต้องหาทางออกอีกทางหนึ่งเอ้าทางไหนอะ จะออกทางนี้แมวจะออกทางนี้ หินด้านหลังมันดูจะอ่อนแอไหนหินด้านหลังโอ้ ว้าว ว้าวความไรไซดีไปเลยเพื่อนไปไหนกัน คนนี้ไปขวานะครับ เพื่อนเราก็ไปขวาสิอู้ โอ้ เอ้าก็เหมือนกันนี่แหละโอ้ ความไรไซดีจริงด้วย ไปก่อนครับ หุ้ยอะไรฮะเสียงอะไรฮะ มาเลยเพื่อน นี่คืออะไรครับ นับตอนนี้มีหินอยู่หนึ่งหินนะครับตรงนี้ไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับ แล้วไปไงต่อ เอาโดนขังวะเนี่ยเดี๋ยว Heal friend or yourself เว้ยเรามา ฮิวเพื่อนดีกว่าครับคนนี้ ล็อกกี้57เราจะช่วยเพื่อนนะครับด้วยการ เดี๋ยวอยู่นิ่งๆดิ นี่โอ้โห เราเป็นหมอโอ้โหได้3รอบ เอาน้ำท่วมเอาแย่ละขึ้น โอ้น้ำท่วมน้ำท่วมน้ำท่วม เอาอยู่น้ำท่วมแล้วขึ้น ดิเฮ้ยขึ้นดิเฮ้ยไปแล้ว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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมาเร็วมาเร็วมาเร็ว ขึ้นโอ้โหเราตกไม่ได้เลยเนี่ย น้ำท่วมโอ้โห นี่คือใครอะเพื่อนโอ้ยเกือบแล้ว โอ้ทุกคนเกือบแล้วครับ เราเอ้านี่คือ อะไรอะรอเพื่อน แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ อะ สวัสดีครับ ฮิวฮิวฮิวไปไปไปทุกคน ทำไมคนนี้ไม่เห็นเลือดใส่เลือดเต็ม พระอาทิตย์ขึ้นแล้วครับทุกคนตอนนี้เรารอดแล้วครับ หรือเปล่า พิมพ์อะไรกันไม่เห็นเลยสักคน โอ้ย แคมป์ทริปแคมปิ้งครั้งนี้มันกลายเป็นหายนะชัดๆจริงนะครับทุกคน ไอสัตว์ประหลาดบ้านั่นมันจะโจมตีเฉพาะตอนกลางคืน สัตว์ประหลาดไหนวะยังไม่เจอเลย หน่วยค้นหาจะมาพรุ่งนี้ตอนเช้าเราต้องเอาชีวิตรอดอีกคืนนึงเอ้า อีกคืนนึงเลยเหรอ ทำไงเนี่ยคุณผู้ชม โอ้เราจะอยู่ไงเนี่ยเต็นท์ก็ไม่มีเอาเต็นท์ I'm still alive ฉันยังไม่ตาย เอ้า มันใครเนี่ย เฮ้ย นายเป็นใครนายต้องการอะไรนายจับฉันมาทำไมโอ้คุณนะนี่คืออะไร เฮ้ยโหมีรอยใครโดนหนีบอะ เดี๋ยวเราลองเดินดูแถวนี้ครับว่ามีอะไรนอกจากกับดักบ้างนะครับ โอ้ กับดักเต็มไปหมดเลยเอาติดอีก ไม่มีบ่อน้ำด้วยครับตรงนี้ ตรงนี้กับดักเยอะเป็นพิเศษเลยครัช อุ๊ไม่โดนไม่โดน บ่อน้ำวิเศษจงบอกข้าเถิด ใครคือคนร้าย โอ้แวะเล่นน้ำสักหน่อยแล้วกัน เย่เอาเดี๋ยวนะทำไมมันดูมืดๆมันจะมืดแล้วทุกคน เฮ้ย จะมืดแล้ว จุดไฟทุกคนใครมีคบเพลิงมีอะไรจุดให้หมด อุ้ยซ่อนในเต็นท์ต้องซ่อนในเต็นท์นะทุกคน อะ ซ่อนในเต็นท์ นี่ก็มืดแล้วนะ โอ้ไฟมาจากไหน ต้องมีคนพกไฟแช็กสักคนหนึ่งแน่ๆเลยในหมู่พวกเราแต่ว่าอาหารไม่มีอย่างนี้ เฮ้ย เสียงไรเสียงไรเฮ้ยเปิดด้วยเพื่อน เพื่อน นี่ปลอดภัยไว้ก่อน <laughs> มา อยู่ด้วยกันรวมกันเราอยู่ แยกหมู่เราก็อยู่เหมือนเดิมแหละ หยอก เฮ้ยปลอดภัยสุดครับอยู่ในนี้ อ้าว โอ้ไม่ล็อกกี้57875โดนลักพาตัว <laughs> ใครบังอาจ ต้องไปหาแล้วช่วยล็อกกี้เอ้า ไอ้ล็อกกี้นี่มีปัญหาอีกแล้วโอ้โห ไปอยู่ไหนของเอง เองโดนลักพาตัวไป โหตามหนังสยองขวัญครับต้องแยกกันหา แล้วก็โดนเก็บทีละคน เดี๋ยวเราดูแบบห่างๆห่วงๆล็อกกี้ล็อกกี้ล็อกกี้หุ้ยเจ้าหลบหลบหลบ ล็อกกี้ไปไหนเพื่อน นี่คืออะไรครับหิน A หิน B เอ้า ล็อกกี้อยู่ไหนโหล โอ้โห หายไปยาวเอ้าล็อกกี้ถูกช่วย <laughs> ใครไปช่วยวะ ล็อกกี้อยู่ไหน ล็อกกี้อยู่ไหนโดนข้ามครับอุ๊ยเจ้าเอ้ย เอาเราเดินหาใครเนี่ย เอาฝนตกโอ้โห ก็ไม่เป็นไรนะครับฝนตกก็เอาเดี๋ยวทำไมเลื่อนรถฝนอะไรนี่ อันนี้ฝนหรืออะไร โอ้หนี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 ฝนอะไรไม่รู้ครับเลื่อนรถเลื่อนรถโอ้โหฝนปีศาจอะไรเข้าทางนี้ เกือบแล้ว บอกให้ฉีดคนนี้ครับ ผมจะฉีด โอ้ฉีดไปแล้วฉีดไปแล้วผมขอโทษ สีกาเบย กี่วิ26วิเราแป๊บนะ อ่ะ จะเปิด <laughs> อุ้ยเรากำลังโอ้โหเรากำลังจะเลือดหมดหลอดเองนี่หว่า HP หมดคัช เราต้องฮิวเตงแล้วขอโทษนะเพื่อน โอ้ยความมืดเข้ามาในป่าต้องไปที่สูงฮะที่สูงตรงไหนไอ้ตรงนั้นไงตรงนั้น ไอ้ตรงหิน A หิน B หินสูง สูง อุ๊ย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  โอ้โหมืดโอ้ ผืนป่าคือมืดหมดเลยครัชทุกคน ตอนนี้เราปลอดภัยแล้วครัช อ่ะ มันขึ้นมาแล้วครับทุกคน มันจะมาถึงไหมเนี่ย ไม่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  ฮู้ รอด พวกเราจะต้องตรุยอ้าว หุย เฮ้ยมาแล้วทุกคน ตัวอะไรเนี่ย อ่านไม่ได้กันนี้ โอ้ โอ้ไม่นะแสงแดดพระอาทิตย์ The sun XD แกน่ะสมควรแล้วแกโจมตีเราวางยาพิษเรา แถมยังลักพาตัวเพื่อนเราอีก แกไม่เข้าใจ ฉันแค่จะพยายามจะช่วย Incident occurred. I went insane and I couldn't let another murder take place in this wood. หลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้นในป่าฉันเป็นบ้าแล้วก็จะไม่ยอมให้ ไอ้ฆาตกรมันทำให้เกิดเรื่องอีกว่าทำ I was trying to save you from them. ฉันไม่ได้วางยาพิษใครทุกครั้งที่ฉันโผล่ขึ้นฉันพยายามจะช่วยพวกนาย Didn't poison anyone เอานี่มัน โอ้ ผมนี่แหละครับก็คือฆาตกรตัวจริง Rat Poison ยาเบื่อหนู <laughs> ตายซะ อ้าว อันนี้คือจบแล้วปะ Welcome to Camping นะครับ เอาละครับเป็นยังไงบ้างนะครับกับแบบ Camping นะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับ กดซับกดติดตามกดกระดิ่งกดคอมเมนต์กดทุกกดที่มีนะครับผม